อาหารที่เรากินกันเป็นประจำ แต่ฝรั่งนี่อึ้งนะตีนไก่
Wow.
chicken feet. I went back to the UK a few years ago. 2-3 ปีที่แล้วฉันก็ได้บินกลับไปเที่ยวที่สหราชอาณาจักรเนาะ ฉันก็มักพาหมู่ฝรั่งไปกินร้านจีน When I went to a Chinese restaurant, I always ordered the same dish. ไปร้านจีนทุกครั้งนี่ก็สั่งแต่เมนูเดิมนะ
Wow.
steamed chicken feet ตีนไก่นึ่งนะเพื่อนฝรั่งฉันว่าเลย Chicken feet again? Why do you like it so much? ตีนไก่อีกแล้วเหรอ ชอบอะไรขนาดนั้น ไม่มีส่วนอื่นกินแล้วเหรอ
Wow.
ฉันก็รำคาญ แต่ว่าฉันก็เป็นคนเรียบร้อยเลยบอกเขาไปว่า Why? It's my favorite dish. Do you have a problem? ทำไมอ่ะ นี่เมนูโปรดฉันเลยนะ มีปัญหาเหรอ ห้ามพูดตามฉันนะ Do you have a problem? มันเหมือนหาเรื่องเขานะมีปัญหาติจังสินะ
Wow.
ตีนไก่นะยังน้อยไป ถ้าฉันสั่งตูดไก่ chicken butt คุณสิรู้สึกนะ